สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาเพื่อนๆมากราบหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ วันนี้ก็มาทำบุญเป็นประจำนะครับในวันพระใหญ่ บรรยากาศภายในวัด ร่มรื่น น่ามาทำบุญแล้วก็มากราบพระขอพรนะครับ วันนี้ได้มาถวายภัตตาหารเพลนะครับ มาทำบุญถวาย สังฆทาน เมื่อเรามาทำบุญถวายสังฆทานนะครับ ก็มีสาธุชนได้
มานิมะยังภันเต
มา ทำบุญเป็นประจำนะครับ ไม่ขาดสายเลย
สังฆทานานิ
จากนั้นเราก็ รับพร
สังปาริหาตุ
กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ยกของวางประเคนบุญข้า
ให้กับครูบาอาจารย์ บิดามารดา ญาติพี่น้อง
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง
เจ้ากรรมนายเวร ตลอดจนถึงเพื่อนร่วม
เอวะเมวะ
มนุษย์โลกทุกคนนะครับ ขอให้เพื่อนๆอนุโมทนาบุญไปกับเราด้วยนะครับ ในลำดับต่อมา จะเล่าประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในครับ หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือเราเรียกว่าปรางสะดุ้งมาร องค์พระเป็นทองสำริดทั้งองค์ หน้าตักกว้าง3 ศอก 1 คืบ ลืมพระเนตร เป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถวัดบางพลีใหญ่ใน ได้รับการกล่าวขวัญถึงความศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เคารพสักการะของชาวบางพลีและพุทธศาสนิกชนทั่วไป
ปี
ประวัติหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ วัดบางพลีใหญ่ในเดิมชื่อว่าวัดพระพลาชัยชนะสงคราม ชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงเรียกวัดนี้ว่า วัดใหญ่ หรือวัดหลวงพ่อโต จากโบราณคดีจารึกว่า ในครั้งโบราณกาล วัดนี้สร้างขึ้นมาในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในปีพุทธศักราช 2310 ครั้งหนึ่งที่พระองค์ทรงยกทัพไล่ข้าศึกมาทางทิศตะวันออกของกรุงศรีอยุธยา มาถึงยังตำบลหนึ่งซึ่งยังไม่ปรากฏนาม พระองค์ได้สั่งให้หยุดพักไพร่พล และได้ทรงทำพิธีกรรมบวงสรวงหาฤกษ์ยามอันเป็นนิมิตตามตำรับพิชัยสงคราม การทำพิธีพลีกรรมบวงสรวงนี้ตามประเพณีมีการผูกศาลเพียงตา พร้อมทั้งเครื่องสังเวย เช่นข้าวตอกดอกไม้สัตว์สี่เท้าสัตว์สองเท้า ขนมข้าวต้ม ขนมต้มดำขนมต้มแดงและอื่นๆพร้อมทั้งอัญเชิญพระแสงปืนพระแสงดาบและสรรพวุธ เพื่อเข้าพิธีพลีกรรมบวงสรวงนี้พร้อมทั้งตั้งสัจจะอธิษฐานต่อเทวาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายว่า ถ้าหากพระองค์ยังมีบุญญาธิการปกครองไพร่ฟ้าประชาชนพร้อมทั้งบ้านเมือง ให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขแล้ว ขอให้พระองค์จงมีชัยชนะต่ออริราชศัตรูทั้งมวล เมื่อครั้งพระองค์ได้ชัยชนะแล้วก็ทรงยกทัพกลับสู่กรุงศรีอยุธยาผ่านมาทางเดิมที่พระองค์ได้ทำพิธี ก็ทรงโปรดให้สร้างพระพลาชัยขึ้นไว้เป็นอนุสรณ์ในชัยชนะของพระองค์ และทรงขนานนามว่าพระพลาชัยชนะสงคราม ครั้นต่อมาชาวบ้านในละแวกนั้นก็ได้ร่วมกันสร้างวัดขึ้นที่พระพลาแห่งนี้ และเรียกวัดนี้ว่าวัดพระพลาชัยชนะสงคราม ส่วนชื่อของตำบลนั้นได้ชื่อว่าบางพลี เพราะเหตุที่สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงกระทำพิธีพลีกรรมบวงสรวงนั่นเอง ดังนั้นประชาชนทั้งหลายจึงเรียกว่าบางพลี และวัดพระพลาชัยชนะสงครามก็ถูกเรียกตามลำดับตามตำบลนั้นอีกว่า วัดบางพลี แต่เนื่องจากต่อมาได้มีการสร้างวัดขึ้นอีกอยู่ทางด้านนอกเรียกกันว่าวัดบางพลีใหญ่กลางและวัดบางพลี ได้พระพุทธรูปองค์ใหญ่เป็นมิ่งขวัญของวัดจึงเรียกว่าวัดบางพลีใหญ่ในหรือวัดหลวงพ่อโต มาจนทุกวันนี้ ตามตำนานเล่าสืบกันมาว่า ประมาณการ200 กว่าปีล่วงมาแล้วได้มีพระพุทธรูป3 องค์ปาฏิหาริย์มาจากทางเหนือ ลอยมาตามลำน้ำเจ้าพระยาตลอดมา พระพุทธรูปทั้ง3 องค์นี้เข้าใจว่าปวงชนในกรุงศรีอยุธยาคงอาราธนาท่านลงสู่แม่น้ำ เพื่อหลบหนีข้าศึก ด้วยในสมัยนั้นบ้านเมืองได้เกิดสภาวะสงครามขึ้นกับพม่า พระพุทธรูปทั้งสามองค์ได้แสดงอภินิหาร ลอยล่องมาตามแม่น้ำ และบางครั้งก็แสดงอิทธิปาฏิหาริย์ผุดให้ผู้คนเห็นตามลำดับ จนเป็นที่โจษจันกันทั่วถึงอภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ท่าน ต่อมาภายหลังปรากฏว่าพระพุทธรูปองค์หนึ่ง ไปขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสาคร ในเวลาไล่เลี่ยกันพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง ไปขึ้นประดิษฐานอยู่ที่วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ส่วนอีกองค์หนึ่ง ได้ล่องลอยเลื่อยมาตามลำน้ำเจ้าพระยา ปาฏิหาริย์ลอยวกเข้ามาในคลองสำโรง ประชาชนพบเห็นต่างโจษจันกันทั่ว พร้อมทั้ง ได้อาราธนาขึ้นที่ปากคลองสำโรง แต่พระพุทธรูปไม่ยอมขึ้น ในที่นั้นมีผู้มีปัญญาคนหนึ่ง ได้ให้ความเห็นว่า คงเป็นเพราะบุญญาภินิหารของท่าน แม้จะใช้คนจำนวนผู้คนสักเท่าไหร่อาราธนาฉุดท่านขึ้นมาบนฝั่งก็ไม่สำเร็จเป็นแน่ ควรจะเสี่ยงทายต่อแพผูกชะลอกัน กับองค์ท่าน แล้วใช้เรือพายฉุดท่านให้ลอยตามลำน้ำ สำโรงและอธิษฐานว่า หากท่านจะประสงค์ขึ้นโปรดที่ใด ก็ขอจงได้แสดงอภินิหารให้แพลอยมาจงหยุดณที่นั้นเถิด เมื่อประชาชนทั้งหลาย ได้เห็นพ้องดีกันดังนั้นแล้ว ก็พร้อมใจกันทำแพผูกชลอยกับองค์ท่าน แล้วใช้เรือ ซึ่งสมัยนั้นเป็นเรือพายทั้งสิ้น ช่วยกันจ้ำพายจูงแพลอยเลื่อยมาตามลำคลอง เรือที่ใช้ลากจูงแพนั้นมามีชื่อแปลกๆต่างๆกันเช่น หมาน้ำเป็ดน้ำตุ๊กแกและอื่นๆเป็นต้น และจัดให้มีการละเล่นต่างๆมีละคร ลำถวายมาตลอดทาง และการเล่น อื่นๆคลึกครื้นตลอดทั้งลำน้ำ ครั้นแพลอยมาถึงบริเวณหน้าวัดพระพลาชัยชนะสงคราม ในวัดบางพลีใหญ่ใน แพที่ผูกชลอยองค์ท่านก็เกิดหยุดนิ่ง พยายามจ้ำและพายกันอย่างเต็มที่เต็มกำลังแพนั้นก็หาได้ขยับเขยื้อนไม่ ประชาชนที่มากับเรือและชาวบางพลีจึงได้พร้อมใจกันอาราธนาตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าหลวงพ่อจะโปรดคุ้มครองชาวบางพลีให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขแล้วก็ ขออาราธนาอัญเชิญองค์ท่านให้ขึ้นจากน้ำได้โดยง่ายเถิด และเป็นที่น่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก เพียงใช้คนไม่มากนัก ก็สามารถอาราธนาท่านขึ้นจากน้ำได้โดยง่าย ทำให้ประชาชนต่างแซ่ซ้องในอภินิหารของท่านเป็นอย่างยิ่ง และได้อาราธนาท่านขึ้นไปประดิษฐานในวิหารนั้นเรื่อยมา ครั้นต่อมาได้รื้อวิหารนั้นเพื่อสร้างเป็นพระอุโบสถที่ถาวร จึงได้ชะลอการอาราธนาองค์ท่านมาพักไว้ ยังศาลาชั่วคราว ในกระทั่งสร้างพระอุโบสถสำเร็จจึงได้อาราธนาท่านไปประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถ เพื่อเป็นพระประธานของวัดบางพลีใหญ่ใน เล่ากันว่า ในคราวสร้างพระอุโบสถเสร็จใหม่ๆได้วัดช่องประตูพระอุโบสถกับองค์หลวงพ่อโต ปรากฏว่าช่องประตูใหญ่กว่า องค์พระประมาณ5 นิ้วซึ่งสามารถนำองค์หลวงพ่อโตผ่านเข้าไปได้ แต่พอถึงคราวอาราธนาจริง กลับปรากฏว่า องค์หลวงพ่อโตใหญ่กว่าประตูมากคณะกรรมการจำนวนหนึ่งเห็นว่าควรทุบช่องประตูทิ้งแต่อีกจำนวนหนึ่งเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโต จึงได้พร้อมใจกันอธิษฐานขอให้หลวงพ่อโตสามารถผ่านประตูเข้าไปได้ เพื่อเป็นมิ่งขวัญคุ้มครองชาวบางพลีสืบไป เมื่ออธิษฐานเสร็จก็อาราธนาหลวงพ่อโตผ่านประตู ได้โดยสะดวก การที่ท่านได้พระนามว่าหลวงพ่อโต คงเป็นเพราะองค์ท่านใหญ่โตคือ ใหญ่กว่าองค์ที่ลอยน้ำมาด้วยกันทั้งสององค์ จึงถือเป็นนิมิตอันดีให้กับประชาชนกัน ถวายนามว่า หลวงพ่อโต เป็นที่ เคารพสักการะของชาวบางพลีตราบเท่าทุกวันนี้ หลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน ทั้งนี้การลำดับว่าองค์ไหนองค์พี่องค์ไหนองค์กลาง องค์น้อง และลอยมาพร้อมกันตามตำนานที่สืบต่อกันมา เข้าใจว่าคงจะนับเอาองค์ที่อาราธนาขึ้นจากน้ำได้ก่อนเป็นองค์พี่ขึ้นจากน้ำองค์ที่สองเป็นองค์กลาง ขึ้นจากน้ำองค์ที่สามเป็นองค์น้องตามลำดับคือ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมจังหวัดสมุทรสงครามอาราธนาขึ้นจากน้ำเป็นองค์ที่หนึ่ง หลวงพ่อโสธรวัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราอาราธนาขึ้นจากน้ำองค์ที่สอง หลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ในจังหวัดสมุทรปราการ อาราธนาขึ้นจากน้ำเป็นองค์ที่สามเรียงกันตามลำดับ นอกจากนี้หลวงพ่อโต ยังได้ให้ความช่วยเหลือแก่ผู้เจ็บป่วยทั้งหลายที่มาบอกเล่าบนบานกราบนมัสการท่าน บางท่านได้นำน้ำมนต์หลวงพ่อไปเพื่อความเป็นสิริมงคล ปรากฏโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นนั้นก็หายวันหายคืน แม้กระทั่งรูปเหรียญหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน ชาวบ้านทั้งไกลและใกล้ต่างพากันห้อยคอให้แก่บุตรหลานของตน พอเมื่อเด็กเผลอพลัดตกน้ำเด็กนั้นกลับลอยได้ เป็นที่น่าอัศจรรย์ตลอดทั้งองค์ เครื่องรางที่ทำเป็นรูปของ องค์หลวงพ่อก็มีอภินิหารป้องกันพยันตรายต่างๆได้ ทุกวันนี้ ชาวบางพลีต่างเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์และบารมีของหลวงพ่อโต วัดบางพลีใหญ่ใน ที่คุ้มครองชุมชนบางพลีให้ปลอดภัยจากอัคคีภัย ในขณะที่ชุมชนโดยรอบอาทิตลาดบางบ่อตลาดจระเข้ตลาดคลองด่านล้วนแต่ประสบกับอัคคีภัยมาแล้วทั้งนั้น ทุกปีในวันขึ้น 14 ค่ำเดือน 11 จะมีการอัญเชิญหลวงพ่อโตจำลองลงเรือแห่ไปตามลำคลองสำโรงเพื่อให้ประชาชนที่อยู่อาศัยบริเวณซอกฝั่งคลอง และที่มาร่วมพิธีได้ร่วมสักการะบูชา โดยการโยนดอกบัวลงไปในเรือที่องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ มีความเชื่อกันว่าหากสามารถโยนดอกบัวลงไปในเรือที่องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่แล้ว อธิษฐานสิ่งใดไว้ก็จะประสบความสำเร็จดังหวัง เรียกประเพณีว่า ประเพณีโยนบัว อภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโต อันอภินิหารตลอดทั้งความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตนั้น มีมากมายสุดคณา ซึ่งนับแต่ท่านได้แสดงอภินิหารล่องลอยมาตามกระแสน้ำในทะเลหรือแม้กระทั่งในมหาสมุทรจนกระทั่ง ได้ขึ้นประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถของวัดบางพลีใหญ่ใน ซึ่งเราท่านต่างก็คิดดูเองเถิดว่า มีหรือไม่ว่าโลหะชนิดใด ที่จะลอยน้ำมาได้ ซึ่งองค์หลวงพ่อโตเองนั้น ก็เป็นทองสำริดทั้งองค์ มีน้ำหนักมาก ถ้ามิใช่อภินิหารและความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงพ่อ ทั้งท่านก็แสดงให้ประชาชนได้เห็นกันทั่วแถบตลอดทั้งลำน้ำเจ้าพระยา หรือแม้แต่ที่วัดบางพลีใหญ่ใน ซึ่งท่านประดิษฐานเป็นมิ่งขวัญของชาวบางพลี ท่านก็ได้แสดงอภินิหารให้ประชาชนเห็นกันอยู่บ่อยๆ ดังเช่น ครั้งที่ท่านประดิษฐานอยู่ในวิหารเก่า บางวัน ซึ่งเป็นวันพระขึ้น15 ค่ำ กลางคืน ผู้คนจะได้ยินเสียงพึมพำอยู่ในวิหารคล้ายเสียงสวดมนต์ ครั้นเมื่อเข้าไปดูก็ไม่เห็นมีใครอยู่ในนั้นเลย นอกจากหลวงพ่อ จนผู้คนที่เข้าไปดูขนลุกสู้ด้วยความเลื่อมใส บางคราวพระภิกษุสามเณรในวัด จะเห็นพระภิกษุชราห่มจีวรสีคล่ำคล้าหงบนิ่งอยู่หน้าวิหาร ผู้ที่พบเห็นต่างก็เรียกกันมาดู เมื่อทุกคนเห็นพร้อมกันดีแล้ว ภิกษุชรารูปนั้นก็เดินหายเข้าไปในวิหารตรงองค์หลวงพ่อ เป็นดังนี้หลายครั้งหลายหน บางครั้งก็มีผู้คนเห็นเป็นชายชรารูปร่างสง่างาม มีรัศมีเปล่งปลั่ง นุ่งขาวห่มขาวเข้ามาหาหลวงพ่อ แล้วก็หายไปตรงพระพักตร์ของท่าน ซึ่งยังความปลาบปลื้มปีติแก่ผู้ที่ได้พบเห็น และที่ข้างวิหารนั้นมีสระน้ำย่อมๆอยู่ ในบางคราวก็จะมีปลาเงินปลาทอง หรือปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองขนาดใหญ่2 ตัว ปรากฏให้เห็นลอยเล่นน้ำคู่กันอยู่ในสระนั้น ซึ่งในสระนั้นไม่เคยมีปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองมาก่อนเลย ด้วยนิมิตนี้ทางวัดจึงได้จัดให้มีปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองไว้สมนาคุณสำหรับที่บูชาไว้ กับร้านค้าและบ้านเรือนปรากฏว่าผู้ที่นำไปสักการะบูชาประสบลาภผลอย่างดี ยิ่งในการทำมาหากินและด้านโชคลาภ จึงถือว่าปลาตะเพียนเงินปลาตะเพียนทองนี้เป็นปลาคู่บารมีหลวงพ่อโต จึงมีผู้คนต่างนำไปสักการะบูชามากมาย เดิมแต่ก่อนนั้นหลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ในวิหารองค์เก่าของวัดบางพลีใหญ่ใน ซึ่งมีอายุเก่าแก่นานคล่ำคล้าและทรุดโทรมลงไปมาก ทางวัดจึงพร้อมกันสร้างพระอุโบสถถวายท่านใหม่ ในขณะที่ก่อสร้างก็ได้รื้อวิหารองค์เก่าออก และอาราธนาชลอยองค์หลวงพ่อมาพักไว้ที่ศาลาชั่วคราว และได้ตัดต้นพิกุลหน้าวิหารมีขนาดใหญ่ประมาณ3 คนโอบออกเสีย เพราะเห็นว่าขึ้นใหญ่โตและเกะกะบริเวณที่สร้างพระอุโบสถขึ้นใหม่ และในคืนหนึ่ง ตรงพื้นหน้า เบื้องหน้าห่างหลวงพ่อราวประมาณ2 ศอกเศษได้ปรากฏว่ามีรอยมือรอยเท้าแสดงท่าคุกเข่าก้มกราบหลวงพ่อ รอยเท้าตอนเข้ามาไม่ปรากฏ ปรากฏแต่รอยเท้าตอนกลับเท่านั้น รุ่งขึ้นเช้าได้มีผู้คนแตกตื่นมาดูเป็นการใหญ่ ท่านผู้ใหญ่บางท่านบอกว่าเป็นรอยมือรอยเท้าของนางพิกุลที่มากราบลาหลวงพ่อ ซึ่งผู้ที่เฝ้าองค์หลวงพ่อที่ศาลานั้นได้กล่าวว่าตนเองได้กลิ่นหอมของดอกพิกุลมาก จึงผงกศีรษะขึ้นดูอย่างงัวเงียจึงได้เห็นผู้หญิงสาวสวยผมยาวจรดบั้นเอว นุ่งผ้าและห่มสบายสีคล้ายกับกลีบดอกจำปามาล่ำให้กราบลาหลวงพ่อ เมื่อกราบลาหลวงพ่อแล้วก็เดินล่ำให้ลงบันไดไป และแสดงอภินิหารฝากรอยมือรอยเท้าให้ปรากฏไว้ให้เห็น ต้นพิกุลนั้น หลังจากได้ตัดแล้วต่อมาภายหลังก็ได้แกะสลักเป็นรูปพระสังกัจจายประดิษฐานไว้ที่หน้าวิหารหลังเล็กข้างพระอุโบสถ พระสังกัจจายนี้ซึ่งแกะสลักด้วยต้นพิกุล มีชื่อเสียงมากในทางโชคลาภมีผู้มาขอโชคกันบ่อยๆจนเป็นที่เคารพนับถือของประชาชนทั่วไป อีกสิ่งหนึ่ง นี่คือเป็นประวัติของหลวงพ่อโตวัดบางพลีใหญ่ใน และ เรื่องราวตำนานความศักดิ์สิทธิ์อภินิหาร ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมนะครับ